กราบสวัสดีครับ กราบสวัสดี FC ทางช่องทุกๆ ท่านนะครับ มาพบมาเจอกันกับแอดวิไลนะครับ ช่วงบ่ายๆ นะครับ มื้อนี้ครับ เป็นแนวทางนะครับ คือเก่าเหมือนเดิมครับ มื้อนี้นะครับ ได้มาแบบด่วนๆ นะครับ แนวทางของคุณพ่อเซียนเอเฮชุดล่างนะครับ หลังจากปล่อยชุดบนไปแล้วนะครับ เกือบบ่ได้แนวทางตัวเลขของคุณพ่อนะครับ <laughs> โทรติดต่อกันนะครับ คุณพ่อลืมโทรศัพท์นะครับ สองมื้อสองคืนนะครับ โทรไปพ่อก็บ่รับที่ไหนได้นะครับ คุณพ่อลืมโทรศัพท์ ตามหากันแทบจาละวันเลยนะครับ คุณพ่อไปซื้อเฟืองครับ มาให้ควายนะครับ คุณพ่อมีฟาร์มควายงามนะครับ ทางแอดวิไลก็เคยได้ถ่ายให้ FC เบิ่งแล้วนะครับ ครับ เป็นชุดล่างนะครับ ชุดบนนะครับ ปล่อยไปแล้วนะครับ ของคุณพ่อเซียนเอเฮนะครับ มาเบิ่งชุดล่างกัน ตัวเลขแนวทางจะถูกอกโดนใจกันบ่ งวดนี้เป็นปรับปรุงสูตรใหม่นะครับ ทั้งบนทั้งล่างนะครับ สูตรใหม่เด้อครับ FC เพราะว่าคุณพ่อได้บอกแล้วว่าเรื่องสูตรตัวเลขแนวทางนี่บ่ต้องห่วง เยอะแยะ สูตรใดหลุดก็คือถิ่มนะครับ FC คุณพ่อก็เคยบอกอยู่แล้วว่าเฮาจะมายึดติดสูตรบ่ได้นะครับ เรื่องของตัวเลขแนวทางนะครับ คุณพ่อก็เคยบอก เราจะมายึดติดสูตรเดิมๆ ไม่ได้นะครับ ต้องมีการพัฒนาสูตรใหม่ไปเรื่อยนะครับ เอาชุดบนเฮาปล่อยไปแล้วนะครับ FC เดี๋ยวมาติดตามกันชุดล่างนะครับ ทางแอดวิไลนะครับ ได้มากัน คือแจ้งข่าวให้ FC ทราบนะครับ โทรติดต่อคุณพ่อนะครับ หลายวันนะครับ ที่ไหนได้ คุณพ่อไปลืมโทรศัพท์ไว้นะครับ บ่เป็นหยังครับ คนเฮานะครับ เหตุเกิดกะมาช้าก็ดีกว่าบ่มานะครับ FC ก็รอคอยกันอยู่ มาสรุปเป็นโค้งสุดท้ายเลยนะครับ แนวทางของคุณพ่อเซียนเอเฮ รองวดหน้าเฮาได้ไปขึ้นสัมภาษณ์สดๆ คุณพ่อกันแน่นอนนะครับ เรื่องของตัวเลขแนวทางของคุณพ่อเซียนเอเฮ คลิปนี้จะเป็นล่างอย่างเดียวนะครับ ขอบอก FC เลยว่าแนวทางตัวเลขของคุณพ่อเซียนเอเฮชุดล่าง เน้นๆ มาเลยครับ มีแค่สองชุดนะครับ มีแค่สองชุดแค่นั้น คิดว่าจะถูกอกโดนใจ FC ทางช่องอย่างแน่นอนนะครับ คุณพ่อคุณแม่ที่แคปหน้าจอไม่เป็นนะครับ ก็มารอเขียนตามเลยนะครับ มาแบบด่วนๆ นะครับ ลงให้ FC แบบด่วนๆ ก็คือสิพอหาทันอยู่นะครับ หลังจาก ได้ปล่อยตัวเลขแนวทางไปนะครับ ก็คือสิหาหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลให้ทันอยู่นะครับ เอาครับ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลานะครับ จะพา FC มาเบิ่งตัวเลขแนวทางครับ ชุดล่างของคุณพ่อเซียนเอเฮกันนะครับ 1 มิถุนายนครับ 2567 ตัวเลขแนวทางจะถูกอกโดนใจ FC คุณพ่อคุณแม่กันบ่นะครับ เฮามาเบิ่งนำกัน ชุดล่างนะครับ ครับ เตรียมเขียนตามเด้อครับ คุณพ่อคุณแม่นะครับ มีแค่สองชุดเท่านั้นนะครับ ชุดล่างนะครับ เฮามาเบิ่งเลขวิ่งกันก่อนเลยนะครับ วิ่ง วิ่งล่างนะครับ เป็นล่างอย่างเดียว เป็นบรรยากาศคือฝนสิตกนะครับ FC ตอนนี้ทางบ้านแอดวิไลนะครับ มืดครึ้มมากะกรมอุตุก็ว่าฝนจะตกนะครับ ประมาณ 30 31 นี่แหละครับ FC เป็นระหว่างรอยต่อนะครับ FC ระหว่างเดือนพฤษภาคมครับ รอยต่อเข้ามิถุนายนนะครับ 2567 มาเบิ่งเลขวิ่งกันครับ วันนี้นะครับ คุณพ่อเซียนเอเฮนะครับ วิ่งไปที่ล่างนะครับ 8 กับ 0 นะครับ เขียนตามเลยนะครับ FC คุณพ่อคุณแม่นะครับ 8 กับ 0 8 กับ 0 แนวทางชุดจับคู่นะครับ มีสองคู่ ถูกใจ FC คุณพ่อคุณแม่ผู้งบหน่อยอย่างแน่นอนนะครับ วิ่งล่าง 8 กับ 0 คุณพ่อเด่นมาสองคู่ครับ คู่แรกครับคือ 58 08 แค่นี้นะครับ สำหรับชุดล่างนะครับ มีแค่นี้สำหรับชุดล่างงวดนี้ คือแอดวิไลบอกนะครับ เป็นสูตรใหม่ทั้งบนทั้งล่างนะครับ เป็นสูตรใหม่ทั้งบนทั้งล่าง รอติดตาม แล้วก็คุณพ่อก็บอกว่าถ้าสูตรใหม่มักสิเข้าดีเดินดีนะครับ FC ก็เอาง่ายๆ คือน้ำขึ้นให้รีบตักนะครับ ก็คือล็อก อย. ของคุณพ่อนะครับ ปล่อยมาสองสามงวดก็เดิน มาหลุดนะครับ สงักเมื่อกี้นี่นะครับ แล้วก็งวดนี้นะครับ เป็นสูตรใหม่ทั้งบนทั้งล่างนะครับ ทั้งบนเฮาก็ปล่อยไปแล้ว FC คุณพ่อคุณแม่ที่เข้ามาติดตามนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อครับ คุณพ่อคุณแม่จะบ่พลาดข่าวสารแนวทางครับ เวลาทางช่องอัปเดตคลิปใหม่ๆลงนะครับ ถ้าคุณพ่อคุณแม่ผู้ใดทำบ่เป็นเฮ็ดบ่เป็นนะครับ การกดกระดิ่งแจ้งเตือนเฮ็ดจั่งใดนะครับ ก็ให้ลูกให้หลานเฮ็ดให้ เวลาทางช่องอัปเดตคลิปใหม่ๆลงนะครับ ทางแอดวิไลบ่อยากให้คุณพ่อคุณแม่เสียโอกาส พลาดโอกาสจากคลิปดีๆ นะครับ เวลาทางช่องเฮาอัปเดตใหม่ๆ ลงนะครับ เฮาจะบ่พลาดข่าวสารแนวทางกันนะครับ ครับ ตัวเลขแนวทางครับ ชุดล่างนะครับ ถูกใจ FC กันเลย วิ่ง 8 กับ 0 นะครับ คุณพ่อเซียนเอเฮนะครับ ชุดล่างนะครับ มี 58 กับ 08 จะกลับบ่กลับแล้วแต่ FC นะครับ เพราะว่าคุณพ่อเน้นมาให้สองคู่แค่นั้น สำหรับชุดล่างนะครับ 58 08 จะกลับก็กลับเอาเด้อครับ FC คุณพ่อคุณแม่นะครับ โปรดพิจารณาเอาเลย ตัวเลขแนวทางแค่สองคู่ ชุดล่างนะครับ ตัวเลขแนวทางแคปหน้าจอไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เรื่องของตัวเลขแนวทางของคุณพ่อเซียนเอเฮนะครับ งวดประจำวันที่ 1 มิถุนายนครับ 2567 นะครับ อาจจะบ่ลืมเบิ่งคลิปย้อนหลังได้เด้อครับ FC คุณพ่อคุณแม่นะครับ บางสำนักสรุปไปหลายสำนักแล้วนะครับ บางสำนักก็มาคลิปเดียว คือแอดวิไลบอกนะครับ ให้เฮาเบิ่งคลิปย้อนหลังนำนะครับ หรือว่าคุณพ่อคุณแม่ที่ได้จดบันทึกไว้ก็บ่เป็นหยังนะครับ ติดตามกันไปนะครับ เฮามักเฮาชอบสำนักใด ช่วงนี้คือแอดวิไลบอกนะครับ บ่ว่าสิเป็นเลขวิ่ง ถือว่าเดินดีหลายสำนัก แล้วก็เลขติดแม่นๆ นะครับ บ่ว่าจะเป็นติดล่างติดบนนะครับ เมื่อวานนี้ทางแอดวิไลนะครับ ปล่อยไปแล้วคลิปเกาะกระแสสัญจรนะครับ ตัวใดมาแฮงนะครับ ทางแอดวิไลก็ได้ปล่อยไปแล้วนะครับ คลิปเกาะกระแสสัญจรนะครับ เมื่อวานนี้ ตัวเลขที่มาดังนะครับ ดังช่วงเกาะกระแส บ่รู้ว่านะครับ จะดังบ่ พอถึงวันนะครับ เฮาก็เอามาฝากมาต้อนนะครับ เพราะว่าคำว่าเกาะกระแสเฮาก็ได้มาจากนักคำนวณ FC นะครับ ที่ส่งตัวเลขแนวทางมา ก็เลยมาสรุปร่วมกันว่าเป็นเลขเกาะกระแสสัญจรนะครับ มื้อวานนี้ลงให้ FC ไปแล้วนะครับ ก็ถือว่านะครับ เฮาก็สิเป็นการการันตีว่าตัวใดน่าติดตาม ตัวใดมาแฮงนะครับ สุดท้ายนี้ครับ จากลากันไปครับ กับแนวทางคุณพ่อเซียนเอเฮชุดล่างนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า โชคๆ มันๆ ร่ำรวย สุผู้สุคน สวัสดีครับ